สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัดศรีสะเกษครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทั้ง YouTube เพจแล้วก็ TikTok แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับช่างหยัดศรีสะเกษช่างหยัด NSR ครับเดี๋ยวมาดูแรงม้าคันนี้ เดี๋ยวมาดูแรงม้าคันนี้กันนะครับคันนี้เป็น NSR 150 RR คันนี้เป็นสเปคเดิมๆหมดเลยใช้อะไหล่เทียมก้านเทียมนะครับลูกค้า จากสมุทรปราการครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมทำรีวิวรายการทำไปเบื้องต้นแล้ว คันนี้ล้อใหญ่ๆเลยนะครับเป็นยาง ขอบ 100/90/18 ยางเดิมเลยนะครับแล้วก็ล้อหน้าก็ใหญ่ๆเลยล้อหน้าจะไม่ค่อยมีผลกับแรงม้า บนไดโน่เท่าไหร่จะมีผลบนถนนนะครับ เป็นสเปคลูกเดิมนะครับลูกไซส์25 มิลนะครับท่อเดิมไม่ผ่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ ว่าท่อเดิมไม่ผ่าจริงไหมนะครับ จริง 100% ครับท่อเดิมๆเลย คันนี้โซ่สเตอร์ก็ใหญ่ๆเลยนี่ท่อเดิมปลายเดิม ไม่มีผ่านะไม่ได้ผ่านะเพื่อนๆดังป๊อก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 เลยไม่มีแป้งๆนะ ครับ ประมาณนี้ครับล้อใหญ่ๆเลยเดี๋ยวไปดูเบอร์ยางฝั่งนู้นดีกว่า นะครับ ใหญ่ๆเลย นะครับ อันนี้ลูกค้าอยากให้ขึ้นไดโน่ให้ก็ขึ้นเลยนะครับก็ขึ้นให้เลยครับผม เป็นยางดีสโตนนะครับดีสโตนแล้วก็ จะฝืดหน่อยนะดูผมหมุนยังไม่ไปเลย นี่ครับ 100/90/18 นะครับ ไม่ชัด เดี๋ยวเปิดแฟลช อ้าวเปิดแฟลชไม่ได้อีกเพราะว่าใช้เลนส์วายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะ100/90 18นะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวซูมได้ไหมซูมก็ไม่ได้ โอเคครับ ประมาณนี้ส่วนสเตอร์ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ โอ้ฝืดมากเลยขนาดผมหมุนยังไม่ไปเลย เพราะว่าผมมัดแน่นมากนะครับเดี๋ยว นี่เบอร์อยู่ไหนวะ38ครับ38น่าจะประมาณ14 38นะอันนี้ลูกค้า ทดมาเรียบร้อยนะครับลูกค้าใส่มาไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะว่าฝืดแค่ไหน ฝืดมากครับ ฝืดมากเลยนะครับเพราะว่าผมมัดตัวนี้แน่นมากนะครับ ไม่แน่นไม่ได้เดี๋ยวหลุด นะครับ โอเคครับมาดูแรงม้ากันนะครับ จะคลิปจะได้ไม่ยาว โอเค โอเค ขายาวไปเดี๋ยวมันจะสั่น ล้อมีดุ้งอยู่นะครับล้อมีดุ้งอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันดุ้งจริงไหม ดุ้งจริงครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเพื่อนๆนะ นี่หนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหม นี่หนึ่งจุดนะครับดุ้งหนึ่งจุด สองจุดครับผม นี่สองจุดครับ ฝั่งนี้สองจุดนะครับเนี่ยตรงนี้อีกตรงนี้เขาดัดไปแล้วเขากดลงแล้ว นะครับมีดุ้งหลายจุดเลยแค่ฝั่งนี้ก็หลายจุดแล้วเดี๋ยวผมหมุนกลับที่เดิมก่อน หนักมากครับ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็ดุ้ง2จุด3จุดแล้วนะฝั่งนู้นก็จะดุ้งใกล้เคียงกัน ล้อดุ้งก็จะทำให้รถสั่นแรงม้าก็ลดได้นะครับล้อมันไม่กลม โอเคมาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมปรับความสูงนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ จะได้มองเห็นนะ โอเคครับมาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลยครับ อันนี้อะไหล่เทียมผมจะไม่ปั่นเยอะนะครับสัก รันสองรัน ก็พอ ไม่กล้านะครับกลัวเพราะว่าก้านก็เป็นเทียมนะครับลูกเทียมแหวนเทียมสลักเทียมลูกมือไปก้านเทียมหมดเลยนะครับ แล้วเรามาคาลิเบตรอบกันก่อนนะ เกียร์4ครับ อีกลำหนึ่งครับ เดี๋ยวถามให้ลำ โอเคเยี่ยมครับ เดี๋ยวดูกล้องก่อนทำงานหรือเปล่า โอเคทำงานอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะ คันนี้เป็นสเปคลูกเดิม นะครับ ผมเซ็ตเสื้อฝาให้คือผมคันนี้ผมผ่าประกอบให้ใหม่หมดเลยแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับจะเปลี่ยนพวกประเก็นนะครับคาบูเป็นคาบูเอ็นโปรปรับจูนโดยผมเองนะครับน้ำมัน95นะครับ ไม่ได้ปรับจูน20นะ2 ทีใช้ปกติปั๊มน้ำปกตินะครับเดิมๆไม่ต้องผสมถังนะครับแต่ใช้ 2T ที่ดีๆ เกรดดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันเลยครับ อันนี้ได้แรงม้าพอใจเป็นที่พอใจ นะครับคันนี้ พวกซีลเนี่ยแท้อยู่ แต่ว่าการสูบลูกสูบแหวนสลักกิ๊บล็อกต่างๆเนี่ย เป็นของเทียมนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมประกอบเกียร์เรียงเกียร์ให้ใหม่ สลับแหวนให้ใหม่เพราะว่าแหวนไม่ถูกต้องนะครับ ก็ทำให้หลายอย่างปรับจูนให้เรียบร้อยนะครับ เป็นคาบูเอ็มโปรเทียมนะครับ ลูกละไม่กี่ตังค์นะครับ ก็ได้แรงม้าที่เยี่ยม3 run นะครับ ผมก็ยังเสียวๆอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นก้าน เทียมนะครับ ก็เป็นก้านญี่ปุ่นก้านยี่ห้อ เทนกินะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวดู torque ด้วยนะครับ RPM ด้วยนะครับคลัตช์ไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนคราวที่แล้ว โอเคนะครับ จะให้ดูแค่ torque กับแรงม้าก็พอ เดี๋ยวมันจะมั่วมันจะ เยอะเกินไป อันนี้ run ที่1นะครับเพื่อนๆ run ที่1นะ ได้ 24.6 ครับเพื่อนๆ run ที่2 25.2 run ที่3 25.5 ครับ ที่รอบ 11,100 นะครับ ประมาณนี้รอบ 11,100 รอบสุดท้าย เครื่องจะร้อน warm ขึ้นมาอุ่นละ torque ขึ้นมานะ torque ขึ้นมาก็ ถ้าเครื่องเย็นก็จะได้ torque หน่อยนะเห็นไหม torque 16 เท่าๆกันนะ 16.7 16.5 16.6 นะครับ ประมาณนี้รอบก็ 10,000 กว่าๆเท่าๆกันนะครับเนี่ยแรงม้าโค้งผมก็ยกคันเร่งเลยนะ จะมีแรงม้าอาจจะมี run แรกที่ผมลากไปยาวหน่อยนะ run แรกเดี๋ยวผมให้ดู run แรก นี่ run แรกก็จะยากไปลากรอบไปยาวหน่อย แต่ว่าไม่ได้แรงม้านะครับ เพราะว่ามันโค้งแล้วนะประมาณนี้ครับ ถือว่าเยี่ยมครับวิ่งได้สบายเลยทำแบบนี้ขับง่ายเลยปิดปาร์ตเลยแหละนะฮะ ดูแรงม้ามันขึ้นตรงเห็นไหมครับมันไปแบบนี้แล้วก็ปุ๊บ นะ เนี่ย เห็นไหมครับ ส่วน run แรกอ่ะเห็นไหมเดี๋ยว run แรกอ่ะมันโค้งเห็นไหมครับเพราะว่าเครื่องมันเย็น เราไม่ได้ไล่ควันผมไม่กล้า เล่นเยอะเพราะว่าอะไหล่เทียมกลัวรถช้ำนะครับผมก็ไม่ได้ไล่เลยก็เอาเลยส่วน run 2ก็ดีขึ้นมาเห็นไหมครับมีท้องช้างนิดหน่อย run 3เยี่ยมเลยครับโค้งไม่มีโค้งเลยตรงไปเลย torque ก็ขึ้นเยี่ยม นะครับ สรุปแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 25.5 นะครับที่รอบ 1,100 เอ้ย 11,132 นะครับ torque ก็สูงสุดก็ 16.67 นะฮะส่วน run แรก 16.72 ไม่เป็นไรก็เอาตัวที่แรงม้าสูงสุดก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับเยี่ยมครับถือว่าเยี่ยมเลย นะครับ ถือว่าผ่านนะ คลัตช์ไม่ลื่นนะครับ speed ก็เยี่ยมนะครับโอเค โอเค สวยครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมให้ดูกันนี้ก่อนนะ นี่ก็คือตอนที่ผมยกคันเร่งนะ และ รอบที่หนึ่งรันหนึ่งผมจะลากไปยาวเกินไป <laughs> ลากแช่ไว้ยาวเกินไปแรงม้าโค้งผมก็ยังไม่ได้ยกนะครับเพื่อที่จะดูอะไรต่างๆ โอเคครับประมาณนี้ครับจบงานครับส่งงาน ครับขี่ง่ายๆสนุกสนุกแรงๆคันนี้เป็นท่อเดิม สเปคเดิมคาบูเป็นคาบูเอ็มโปครับปรับจูนโดยผมเองเครื่องอะไรต่างๆผมเซตเองนะครับเคลียร์ปากแหวนให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่เคลียร์ปากแหวนผมไม่กล้าขึ้นแน่นอนลูกติดแน่นะครับเพราะว่าปากแหวนชิดเกินไปนะครับก็จัดให้เรียบร้อยครับผมก็ส่งงานครับ โอเคพร้อมกับสมุทรปราการแล้วครับขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจส่งรถมาให้ผมดูแลให้นะครับ คันนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย ไม่จบจากที่อื่นหรือที่ไหนไม่ดีไม่ถูกใจยังไงก็ส่งมาที่ผมได้นะครับรับจบให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นะครับงานด่วนก็ ยังไม่ได้รับนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ฝากไว้เป็นตัวเลือกอีกสักร้านหนึ่งครับ ไม่มีหมกแน่นอนเปลี่ยนคือเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็คือไม่เปลี่ยนนะครับบอกแน่นอนราคาอะไหล่ก็ตามตลาดตามที่ผมหามาได้ นะครับ กว่าจะหามาครบก็เยอะอยู่นะครับหรือลูกค้าจะหาอะไรเองก็ได้เหมือนกันแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ